สวัสดีครับผมจิ๊บนกบินอิสระสเปซสปะเมืองกาญ
ครับ ผมฮาริสคนรักนกบินอิสระหาดใหญ่ครับ
ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงการแข่งขันนกที่แหลมบาลีไฮ
ครับผม การแข่งขันนกที่แหลมบาลีไฮ ในงาน Thailand Grand Flying Championship 2020
ที่จะจัดขึ้นวันที่ 19 ธันวาคม 2563 นะครับ
ครับ เป็นการแข่งขันชิงแชมป์นกบินอิสระชิงแชมป์ประเทศไทยด้วย
ใช่ครับ
ครับมีกี่ประเภทแล้วก็ประเภทอะไรบ้างครับพี่จิ๊บ
ครับการแข่งขันจะแบ่งเป็น 5 ประเภท ประเภทที่ 1 ก็คือ นกเล็กระยะ 6 เมตร
นกเล็กระยะเมตรนกเล็กได้แก่ประเภทอะไรบ้างครับพี่
ก็จะมี lovebird forpus
เลิฟเบิร์ดฟอพัดหงหยก
หงส์หยก ใช่ครับ
ก็เป็นพวกนกแก้วขนาดเล็กทั้งหมด
ใช่ครับ
ครับประเภทที่สองครับ
ประเภทที่ 2 ก็คือระยะ 8 เมตรก็คือนกกลางเล็ก
นกกลางเล็กได้แก่ประเภทอะไรบ้างครับ
ตระกูล conure ก็พวก sun conure พวก green cheek monk black-headed kite macaw เล็กแล้วก็รวมถึง cockatiel ด้วยครับ
มาคอเล็กนี่พวกฮัน
ใช่ครับ
ครับผมประเภทที่สามครับ
ประเภทที่ 3 ก็คือระยะ 10 เมตร 10 เมตรก็คือกระตั้วทุกสายพันธุ์
กระตั้วทุกสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
ใหญ่อย่าง black palm
ใช่
Moluccan
ใช่ครับ
พวก medium พวกนี้ก็ทั้งหมดเลยอ๋อครับประเภทที่สี่ครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ประเภทที่ 4 ก็คือระยะ 12 เมตรก็คือนกกลางใหญ่
นกกลางใหญ่
ใช่ครับ
ได้แก่ประเภทอะไรบ้างครับ
ก็มีพวก African grey Amazon eclectus แล้วก็มาคอขนาดกลาง
โอ้มาคอขนาดกลางก็พวกกระตั้วเนี่ยกระตั้วขนาดกลางสามารถลงมาแข่งกับนกกลางใหญ่ได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่
โอเคครับประเภทสุดท้ายครับประเภทที่ห้า
ก็คือระยะ 14 เมตร 14 เมตรก็คือตระกูลมาคอทุกสายพันธุ์ครับมาคอใหญ่ทุกสายพันธุ์
มาคอใหญ่ทุกสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็น blue and gold green wing scarlet hyacinth พวกนี้แข่งด้วยกันทั้งหมด
ใช่ ใช่ครับรวมถึงพวกสายไฮบริดด้วย
สายไฮบริดด้วย
ใช่ครับ
อย่างเช่น Harlequin
ใช่
พวกนี้ก็ร่วมแข่งในมาคอใหญ่ด้วยงานจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่ครับพี่จิ๊บ
วันที่ 19 ธันวาคม 2563 ครับ
2563 ในงาน Thailand Grand Flying Championship 2020
แล้วพบกันที่แหลมบาลีไฮครับ
ครับผมครับเจอกันคร
ครัับ
บ